เอฟ ซี เรื่อง คนประหยัด วี เอส คนซุ่มฟุ่มเฟือย ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ คนประหยัด เฮ้ย วันนี้จะออกไปซื้อของกินนอกบ้านสักหน่อย ว่าแต่ขับรถไปดีไหมเนาะ ไม่เอาดีกว่าเปลืองน้ำมัน เฮ้ย เดินไปนี่แหละ ดีสุดแหละ จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน ช่วงนี้น้ำมันขึ้นราคา แพงก็แพง เฮ้ยอยู่ใกล้แค่นี้เราเดินไปได้ แค่หน้าปากซอยเอง โอ้ยช่วงนี้มันร้อนนักร้อนดีจริงๆ หิวก็หิว อยากออกไปซื้อ กับข้าวนอกบ้าน แต่อยากกินร้านแพงๆ กินอาหารร้านแพงๆหรูๆดีกว่า ขับรถไปดีกว่าขี้เกียจเดินมากๆเลย ช่วงนี้ยิ่งเมื่อยขาอยู่ เปิดแอร์เบอร์เยอะสุดเลยละกัน เอานี้แหละ ร้านนี้แหละ หรูสุดแหละ ไม่อยากไปกินข้าวหน้าปากซอยเลย เฮ้ยมีแต่ไก่ทอด มีแต่อะไรก็ไม่รู้ นี่แหละร้านหรูมากๆเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะไม่ทราบว่าเอาอะไรดีคะ ดิฉันขอเป็น เอ่อเมขนมหวานเต็มเลยอะ ฉันขอเอาไอ้แพงสุดเลยอะคืออะไรคะ อ๋อ แฮมเบอร์เกอร์สเต็กค่ะ ราคาคือหนึ่งพันบาทค่ะ โอเคค่ะจิบจ่อยมากค่ะ โอ้ น่ากินมากค่ะ อืม หั่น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 อืม อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย คนประหยัด ลาลาลา โอ้ยอิ่มแล้ว ว้าว ร้านขายกระเป๋า แต่ยังมีเงินเหลือ ไม่ใช้ดีกว่าไหม ซื้อแต่ยามจำเป็นกระเป๋าใบเก่าเราก็ยังมีอยู่นี่ มันยังไม่ซิปแตกเลย ถ้างั้น ไม่ซื้อก็ได้ เราต้องเป็นคนประหยัด เดี๋ยวไปเก็บ กับไปเก็บเงิน ให้มันเยอะๆก่อน บ้านเราก็ไม่ได้รวยอะไรมาก ประหยัดไปก่อนละกัน เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก เราก็มีของเราอยู่แล้ว เราใช้ถุงผ้ายังดีกว่าเยอะเลย เดี๋ยวใช้ไม่นานมันก็ซิปแตกแล้ว อุ้ย อยากกินร้านหรูๆ แต่ไม่ได้ ฉันกินข้าวมาแล้ว มันแพงด้วยสิ จะเอาตังค์ที่ไหนล่ะ ฟุ่มมันก็จะ ฟุ่มเฟือย กว่าจะถึงบ้าน ไม่ ไปนอนหลับดีกว่า เหนื่อยแล้ว วันนี้ ไม่ดูทีวีดีกว่าเปลืองไฟ เฮ้ย อ้าว ลืมไปเลยว่าอาหารหมาหมด ทำยังไงดีล่ะทีนี้ อ๋อ รู้แล้ว อ๋อ รู้แล้ว เอาข้าวคลุกแป้งทอด เฮ้ย ไม่ใช่ คลุกเย็นๆไปให้หมากิน หมาเห็นหมามันชอบกิน เอาไหม ก้มนั่นงั้น โอเค โอ้ย เราจะปิดคอมพิวเตอร์ไปเลย เราจะไม่ใช้เด็ดขาด เฮ้ย ออกกำลังกาย ฮึบฮึบ คนฟุ่มเฟือย เวลาผ่านร้านกระเป๋า เฮ้ย อิ่ม ปะ เดี๋ยวออกไปดู ข้างหน้าดีกว่าเผื่อมีอะไรเปิดใหม่ โอ้ย ร้านอะไรอ่ะ อุ้ย ร้านกระเป๋า อย่างนี้ฉันต้องไม่พลาด สายกระเป๋าอย่างเงี้ย ฉันต้องซื้อ จะแพงแค่ไหนกันเชียว ดูสิ อืม สวยมากเลย ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มีกระเป๋าใบที่สวยที่สุดไหมคะ มีค่ะอยู่ตรงนั้นเลย คุณลูกค้าชอบสีอะไรคะ อู้นี่สวยมากค่ะ อันนี้ตั้งโชว์เฉยๆค่ะ มีอะไรที่สวยมากเลยไหมคะ คุณลูกค้าชอบสีอะไรคะ ชอบสีเป็นสีขาวอะค่ะ สีขาวแนะนำให้มันสวยเหรอคะ อ๋อ ตรงไปเลยค่ะ เราอยู่ข้างบนนั้น อู้ อันนี้เหรอคะ ใช่ค่ะ สวยค่ะ นี่สวยมากค่ะ โอ้สวยค่ะ เอาใบนี้ล่ะค่ะ กี่บาทคะ อืม ใบนี้เหรอคะ ทั้ง อ่ะ ใบนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ใบนี้ประมาณสองแสนบาทอะค่ะ โอ้โอเค โอเค ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ โอ้กระเป๋าสวยมากเลยย่ะ โอ้ย สวยสวย ชอบจริงๆ โอ้ มีกระเป๋าเก็บตังค์ใหม่แล้ว ดีใจจังเลยสวยด้วย อย่างนี้แหละมันสวย เราต้องรวยไว้ก่อน ผู้ผู้ก็จะมาอิจฉาเรา <laughs> ถึงบ้านสักที ต้องถ่ายรูปไปอวดเพื่อนแล้วล่ะ <laughs> คนประหยัด โอ้ย ตืดตืดตืด ใครโทรมาเนี่ยตอนเนี้ย อ๋อเลขานี่นะ ไงครับ วันนี้มีคนบอกเจ้านายว่าเงินเข้าบัญชีเจ้านายหนึ่งล้านบาทแล้วนะคะ ฮะ จริงค่ะ โอเคครับ โอเคครับ โอ้ จริงเหรอครับ โอเคครับผม คุณมากเลยนะครับ โอ้ ดีใจน้ำตาจะแตกแล้วครับ โอ้ ไอหนึ่งปีที่เราผ่านมาเนี่ย โอ้ย มันได้ยังไงนี่เองที่เราประหยัด โอ้ย เงินเข้าบัญชีตั้งล้านหนึ่ง มีเงินเก็บหนึ่งล้านแล้ว โอ้ยไม่ไม่เอา ต้องประหยัดเหมือนเดิม ไม่เอาไม่เอา ไป เฮ้ย ไป โอ้ยดีใจเว้ย แต่เงินเก็บหนึ่งล้านแล้วต้องทำงานต่อไป จะได้มีเงินใช้ในยามจำเป็น โอ้ มาได้แล้วครับ ได้ข่าวว่าเงินเข้าบัญชีล้านหนึ่งแล้ว แล้วใช่ไหมครับ ใช่ โอ้ วันนี้มันได้อย่างไงนี่เอง หลังจากไม่ค่อยมี แบบไม่ค่อยมีงานทำ โอ้ยไม่ใช่ผิดห้องผิดห้อง เฮ้ย มาแล้วครับขอน โอเคครับ เออเอ้ยลืมพูดลืมพูด คนฟุ่มเฟือย โดนขายบ้าน ตืด ตืด โอ๊ย ใครโทรมาตั้งแต่เช้าเนี่ย เฮ้ยเหนื่อย ไหน ดูสิ ไม่ค่ะ นี่ธนาคารเองนะคะ วันนี้คุณไม่ได้ผ่อนบ้านผ่อนบ้านมาหลายปีแล้วนะคะ วันนี้ขอมาผ่อนคุณมาผ่อนบ้านได้ไหมคะ ฉันไม่มีเงินนะคะ ตอนนี้ฉันไม่มีเงินหมดแล้ว คุณก็ต้องขายพื้นดินที่นี่นะคะ แล้วก็เอามาเงินเอาเงินมาให้ฉัน ไม่นะคะ ถ้าคุณไม่ทำคุณก็ต้องจ่ายเงินมาค่ะ ก็ได้ค่ะ ฉันยอมจ่ายบ้านนี้ โอเคค่ะ แค่นี้ก็จบ ตอนนี้ฉันมีกระเป๋าแบรนด์เนมแต่ฉัน <sighs> เงินในบัญชีฉันเหลือศูนย์บาทแล้ว โอ้ย วันๆก็ต้องกินแต่มาม่า นอนก็ต้องกอดกระเป๋าใบเนมไป ไปผ่อนบ้านก่อนละกัน โอ้ยวันนี้ฉันไม่มีเงินจ่ายแล้วฉันต้องขายบ้านแล้วแหละ บ๊ายบายนะบ้าน โอเซเหลือแต่ที่ดินเปล่าๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ ทุกคนอย่าเป็นคนฟุ่มเฟือยกันนะ เราใช้เงินอย่างประหยัดล่ะ ไม่งั้นจะเหมือน เป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้นะ บ๊ายบาย